สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับเบนซ์นะครับ W212 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูนะครับ ปี 2013 นะครับ เดิมโรงงานนะฮะ มีจอนะครับ หัวหมอนนะฮะ ซ้ายขวาขนาด 9 นิ้วมาให้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นแบบ stand alone อยู่ เบาะของคนซ้อนอีก 1 ตัวนะครับ นี่นะครับ ทำการติดตั้งนะฮะ จอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็น Ram 4 ROM 64 นะครับ รองรับ Apple CarPlay ใส่ซิมได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับเป็นจอที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ ใหญ่สะใจนะครับ ภาพคมชัดสวยงามนะครับ ระบบเสียงเดิมนะครับ ที่มาจากโรงงานเนี่ยทุกอย่าง ยังใช้งานได้ปกตินะครับ มัลติฟังชันนะครับ หรือปุ่ม iDrive นะครับ ใช้งานได้นะครับ จะเป็นกล้องหลังนะครับที่มีมาแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นหน้า ไอคอนหลักของวิทยุเดิมนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวแตะไปนะครับ นี่ก็จะเป็น ฟังก์ชันส่วนของ Android นะครับ ทัชสกรีนนะครับ ลื่นไหลนะฮะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราแตะเข้าไปที่ฟังก์ชันของ ส่วนลดนะครับ นี่ก็คือเป็นฟังก์ชันเดิมนะฮะ นี่นะครับ ไปเลือกการเล่นแผ่นนะครับ อันนี้เป็น DVD นะครับ เล่นจาก เครื่องเล่นเดิมนะครับ ส่งขึ้นจอ Android นะครับ
สวัสดีค่ะ Festival ลุกขึ้นมาทุกคน Yes.
เรียกว่าระบบทุกอย่างนะครับของเดิมนะฮะที่มีอยู่นะครับ ยังใช้งานได้ปกติ 100% นะครับ นี่จะเป็นส่วนของมาตรวัดความเร็วนะครับ เซ็นเซอร์ประตูต่างๆ เวลาเราเปิดนะครับ อันนี้เป็นรอบเครื่องนะครับ เวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับ นี่นะครับ สามารถมาดูที่หน้าจอได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เวลาติดตั้งนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดไม่มีการตัดสายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เรียกว่า Plug and Play นะครับ มา Full Option นะครับ จอสวยนะครับ เข้ารูปนะฮะ สวยงาม นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของ เวลาเราจะเล่น Android นะครับ เราก็มาเลือกในฟังก์ชัน AUX นะครับ แล้วเราก็ไปแตะ ที่หน้าจอนะครับ หรือว่ากดที่ปุ่ม iDrive นะครับ แล้วก็ไปที่แอปนะครับ ก็จะมีแอป ให้เลือกเล่นมากมายนะครับ ต้องการแอปอะไรเราก็ดาวน์โหลดได้นะครับ นี่นะครับ เรียกว่าทัชสกรีนปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ไม่มีแหลกนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ